นี่ก็เดินมาหาคุณเลยนะ
ดีใจ
ไม่ไม่ไม่ขอหน้าเหมือนเมื่อกี้อะหน้าเมื่อกี้ทำยังไง
หน้าไม่ไม่เชื่อ
หน้าแบบแย่อะ
ไม่ได้
มาหาอะไรเงี้ย
ไหนๆไม่ได้เจอกันมันเพิ่งคุยกันเอง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วร้องไห้นี่ก็เดินมาหาคุณเลยนะ
เพิ่งคุยกันเอง
ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับผู้ชมครับเมื่อได้พบเจอกับพี่ชายสุดที่รักสำหรับคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยนะครับเมื่อพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยโผล่ไปเซอร์ไพรส์ถึงสตูดิโอเวิร์กพอยต์ครับงานนี้เรียกได้ว่าน้ำตาแตกสุดดีใจนะครับนะครับพี่ตุ๊กกี้เนี่ยได้เรียกได้ว่าเป็นมีการออกมาโพสต์คลิปนะครับผู้ชมครับขณะที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเดินเข้าไปหาครับทำเอาเจ้าตัวเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากครับถึงกับร้องออกมาเลยทีเดียวครับโดยพี่ตุ๊กกี้เนี่ยได้เปิดเผยความรู้สึกถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะครับบอกว่าบันทึกใจแล้วก็แท็กพี่หนุ่มกรรชัยทั้งขนลุกทั้งน้ำตาไหลพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำว่าดีใจ พี่ชายที่รักเราไม่เจอกันนานหลายปีมากๆแต่ความน่ารักของผู้ชายคนนี้คือเป็นห่วงน้องคิดถึงน้องและเป็นที่ปรึกษาให้น้องเสมอทุกเรื่องวันนี้ที่มาที่ Workpoint และบอกให้พี่บุ๋มพี่เดือนพามาหาตุ๊กกี้ พี่หนุ่มอยู่ข้างหลังแต่ห้องตุ๊กกี้อยู่ข้างหน้ายังอุตส่าห์เดินมาหาตามหาน้องหนูดีใจมาก หนูรักพี่นะรักมากๆเลยขอบคุณที่เอ็นดูตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ก็รักพี่ค่ะ พี่ผู้ไม่เคยลืมน้องเลยขอบคุณพี่เดือนที่ถ่ายคลิปนี้ให้หนูขอบคุณพี่บุ๋มที่พามานะคะ
ทำหน้าใหม่เลยเมื่อกี้ทำหน้าไงนะ เมื่อกี้ทำหน้าไงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ทำหน้าไงนะทำหน้าใหม่ดิ ทำหน้าใหม่ดิ นี่ก็เดินมาหาคุณเลยนะ
ดีใจมาก
นี่ก็เดินมาหาคุณเลยนะ
ดีใจ
ไม่ไม่ไม่ขอหน้าเหมือนเมื่อกี้อะหน้าเมื่อกี้ทำยังไง
หน้าไม่เชื่อ
หน้าแบบแย่อะ
ไม่ได้
มาหาอะไรเงี้ย
ไหนๆไม่ได้เจอกันมันเพิ่งคุยกันเอง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วร้องไห้นี่ก็เดินมาหาคุณเลยนะ
เพิ่งคุยกันเอง
โอ้ยเนี่ยทองดำมารอรายการจากแล้วก็มาก่อนเลยนะ โอ้ยร้องไห้โอ้ย
นี่ครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็อดน้ำตาไหลตามไม่ได้ครับอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งพี่หนุ่มและก็พี่ตุ๊กกี้เนี่ยผ่านอะไรมาด้วยกันแล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้เจอกันนานพอวันนี้เนี่ยได้มาเจอหน้ากันก็เป็นเหมือนตามคลิปนะครับ